กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะขอหารือ2เรื่องนะคะเรื่องที่1ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากคุณอนันต์การพิทักษ์ว่าประชาชนหาปลาอยู่บริเวณคลองขวางเปรงตั้งแต่วัดหนามแดงไปจนถึงตลาดน้ำนครเนื่องเขต คลองประเวศบุรีรมย์จากบริเวณบ้านตลาด เปรงไปจนถึงตลาดคลองสวนร้อยปี คลองจระเข้น้อยหมู่3ถึงหมู่7ตำบลคลองเปรงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง3คลองนี้เนี่ยนะคะขอภาพด้วยค่ะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานขณะนี้คลองเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้เนื่องจากผักตบชวาแล้วก็วัชพืชหนาแน่นเต็มคลองไปหมดเลยค่ะโดยปกติจะมีประชาชนเนี่ยใช้เรือวิ่งจากคลองหลักเข้าไปคลองเล็กๆเพื่อหาปลาแต่เนื่องจากผักตบชวามันแน่นจนไม่สามารถจะสัญจรไปมาได้เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถจะประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ก็ขอให้หน่วยงานเนี่ย ช่วยเหลือด้วยแต่ที่นี้เป็นที่น่าสังเกตนะคะท่านประธานเนื่องจากว่าการกำจัดผักตบชวาเนี่ยในคลองเราพูดกันบ่อยครั้งมากเหลือเกินอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเช่นชลประทานเนี่ยกรมชลเนี่ยควรจะตั้งงบประมาณให้กับชลประทานในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยได้ทำงานได้เต็มที่เพราะว่าพวกเราอยู่ในฉะเชิงเทรานั้นเรามีอาชีพทั้งทำนาก็ดีหาปลาแบบนี้ก็ดีเราไม่สามารถจะทำมาหากินได้เลยนะคะเรื่องที่สองค่ะท่านประธานคะประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมคลองบางไผ่ ตำบลบางไผ่และตำบลคลองนาอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราร้องเรียนมาว่าพวกเขาประสบกับปัญหาน้ำไม่เพียงพอในการทำการเกษตรค่ะเนื่องจากว่าคลองบางไผ่อยู่ในความรับผิดชอบของชลประทานอีกแล้วค่ะท่าน ตื้นเขินไม่ได้ขุดลอกมานานกว่า10ปีแล้วทำให้กักเก็บน้ำในคลองได้น้อย ดิฉันจึงขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนั้นปรึกษาหารือกับท่านประธานสภาแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดงบประมาณขุดลอกคลองบางไผ่โดยด่วนด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ